สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่อำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรค่ะ เลยวันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ที่โดดเด่นของอำเภอนี้กันค่ะ โดยคำขวัญของอำเภอวังไซพูนนะคะ คือ
เมืองแตงโม โชว์กรงนก ยกมะม่วงมัน ขยันทอผ้า ไร่นาสวนผสม เกลียวกลมเป็นเลิศ ซึ่งขณะนี้เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอวังไซพูน ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงงานแตงโม โชว์กรงนก
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
และนี่เป็นภาพบรรยากาศงานแตงโมโชว์กรงนกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ภายในงานมีการจัดกิจกรรมแข่งขันกินแตงโม ประกวดส้มตำแตงโมลีลา จินตลีลา ประกวดธิดาแตงโม และจำหน่ายกรงนกเขา ซึ่งงานนี้ถูกจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมให้อยู่ต่อไป
ตอนนี้พวกเรานะคะอยู่ที่วัดวังไซพูนอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมภายในวัดกันครับ
และในตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ภายในอุโบสถค่ะ โดยในอุโบสถแห่งนี้นะคะ ได้มีการปลุกเสกวัตถุมงคลถึงสองครั้งด้วยกันค่ะ และยังมีพระพุทธรูปที่สำคัญนะคะ นามว่าพระพุทโธไทยค่ะ
และนอกเหนือจากนั้นยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่บันทึกเรื่องราวต่างๆที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกด้วยครับ
วัดวังทรายพูน สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเป็นวัดนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีนามตามชื่อหมู่บ้าน ซึ่งแต่เดิมนั้นบริเวณนี้มีคลองล้อมรอบ และมีน้ำลึกไหลแรงมาก ทำให้เกิดมีกองทรายพูนมากขึ้น หมู่บ้านนี้จึงเรียกว่าบ้านวังทรายพูน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดยางสามต้นค่ะ โดยวัดนี้นะคะเป็นวัดที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องของด้านสถาปัตยกรรมและศิลปวัตถุที่มีความงดงามค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีวิหารหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่มาก รวมไปทั้งพระเกจิอาจารย์ดังอีก ยี่สิบห้า รูป จนสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียนได้อยู่เสมอครับ
ภายในวัดมีพระอุโบสถที่สวยงามและมีพระพุทธรูปสำคัญให้ประชาชนได้สักการะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ธรรมชาติที่งดงามและบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมและทำบุญในวันสำคัญต่างๆ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดป่าเขาน้อยค่ะ โดยวัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากในอำเภอวังไซพูนค่ะ วัดนี้นะคะก่อสร้างมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
โดยบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีความร่มรื่นและมีความสวยงาม วัดป่าเขาน้อยเริ่มก่อตั้งเป็นวัดสมบูรณ์ตามกฎหมายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งมีผู้ที่ศรัทธาได้ถวายที่ดินแปลงดังกล่าวให้เป็นที่สร้างวัด เป็นวัดราชสังกัดธรรมยุติกนิกาย ก่อตั้งขึ้นตามแบบแผนแห่งวัดที่มุ่งลักษณะวิปัสสนาธุระทั่วไป
ในตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไร่นาและสวนค่ะ โดยไร่นาและสวนนี้นะคะ เป็นการทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมค่ะ
โดยในฤดูนี้นะครับจะเป็นการทำนาซะส่วนใหญ่จึงได้สังเกตได้ว่ามีการปลูกข้าวเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีการปลูกสวนกล้วยอยู่ให้เห็นเล็กน้อย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาของคำขวัญของอำเภอวังไซพูนค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณป้าเจ้าของสวนกล้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณป้ามีปัญหาหรือประสบปัญหาอะไรเกี่ยวกับสวนกล้วยไหมครับ
อ่าก็คือการที่กล้วยเนี่ยเราจะตัดออกหนึ่งครั้ง มีเครือหนึ่งครั้งแล้วเราก็จะตัดกล้วยทิ้ง แล้วก็ต้นกล้วยเนี่ยเราก็จะตัดไว้ข้างล่างอย่างเงี้ยหมักไว้อย่างเงี้ย ก็จะตัดแล้วก็จะหมักไว้ข้างล่างนะคะ มันก็จะทำให้เกิดมีหนอนขึ้นมาเจาะต้นกล้วยที่เหลือ ก็อันนี้ก็คือเป็นปัญหานะคะ เราก็ต้องลากไปกองแล้วก็เป็นเผาก็จะเกิดมลพิษอีกเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ ของชาวสวนของเราค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ เป็นไงกันบ้างครับกับที่เที่ยววังไซพูนที่เราพาทัวร์กันในวันนี้นะครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มาเที่ยววังไซพูนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้พาเด็ก ๆ ไปวังไซพูนค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะที่ได้ไปกับเด็กๆ ได้พาเขาไปหาความรู้และได้ไปเที่ยวในตัวด้วยค่ะ หวังว่าการพาเขาไปในครั้งนี้ จะมีประโยชน์ต่อชุมชนและต่อตัวเด็กด้วยนะคะ